วินัยสงฆ์ข้อที่ สิบห้า จากพระปาติโมกข์ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อ หรือสังฆาทิเสสข้อที่ สิบสาม จากทั้งหมด สิบสาม ข้อ สังฆาทิเสสข้อที่ สิบสาม ปิดอาบัติของตนไม่ยอมรับผิด บาลีว่า โย ปน ภิกขุ อาปตฺติง อาปนฺโน สังฆาทิเสสัง วา ปาจิตติยังวา ปาฏิเทสนิยังวา ทุกกฏังวา ทุกกฏสงวัตนิกังวา อนตมโส สังฆาทิเสสัง อาปตฺติง อาปนฺโน สญญี สังฆังวา อุปสงกมิตวาวา อนุปสงกมิตวาวา อัญญังวา ภิกขุง อาวัชชิตวาวา อนาวชชิตวาวา มุสาภาเสยะ สังฆาทิเสโสโหติ ความหมายโดยย่อ ภิกษุใดทำผิดอาบัติแล้วปิดบัง ไม่ยอมสารภาพ หรือพูดปฏิเสธด้วยเจตนาโกหก ทั้งที่รู้ตัวว่าผิด เพื่อให้สงฆ์หรือภิกษุอื่นเข้าใจว่าตนไม่ผิด ต้องอาบัติ สังฆาทิเสส ต้นบัญญัติ พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติข้อนี้ เมื่อมีภิกษุรูปหนึ่งทำผิดอาบัติหนัก แต่เมื่อถูกถามโดยสงฆ์กลับปฏิเสธด้วยวาจาเท็จ พระองค์ตรัสว่า ภิกษุผู้ปิดอาบัติย่อมปิดทางแห่งการแก้ไข จึงทรงกำหนดให้เป็นอาบัติสังฆาทิเสสเพื่อให้ภิกษุเรียนรู้ที่จะซื่อสัตย์ต่อธรรมและตนเอง อาบัติและการลงโทษ เป็นอาบัติสังฆาทิเสสต้องอยู่กรรม ปริวาสกรรม และมานัตหกราตรี ต้องแสดงอาบัติและขอขมาต่อสงฆ์อย่างเปิดเผย ธรรมเตือนใจ การยอมรับผิดไม่ทำให้ใจต่ำลง แต่เป็นหนทางเดียวที่นำไปสู่ความบริสุทธิ์จริงแท้